สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็จะมาพูดถึง กาวเครือนะ กาวเครือไบโอของเป็นยาแคปซูลนะคะ เป็นก็คือกาวเครือไบโอแหละของโรงพยาบาลยันฮีนะคะ ก็ก่อนหน้านั้นเรากิน แอลคาร์นิทีนที่ลดไขมันในเส้นเลือดนะคะ ก็คือตัวลดน้ำหนักที่เป็นตัวกระปุกสีแดงๆใช่ไหม กระปุกขาวแหละ แต่ว่ามีฉลากเป็นสีแดงตัวนั้นกินไปหมดแล้ว แต่วันนี้ เอ่อเป็นยาแคปซูลจะมาพูดถึงกาวเครือที่เป็นของยันฮีนะคะ อันนี้อ่ะกระปุกจะเป็นลักษณะนี้นะ ในกระปุกเขาจะเขียนว่า เป็น ยาบำรุงร่างกายนะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างในของของเขานะคะ ก็ ในกระปุกเนี้ยจะมีอยู่หนึ่งร้อยแคปซูลนะ แล้วก็กินวันละหนึ่งเม็ดนะคะ ก็คือก่อนนอนวันละหนึ่งเม็ด เดี๋ยวมาพูดถึงกาวเครือนะ ก่อนที่จะกินอะไรเราก็ต้องหาข้อมูลก่อนใช่ป่ะ ก็พูดประจำนะ ใน <laughs> ในในในกระปุกอย่างนี้นะคะ ก็จะมีฟองน้ำลักษณะนี้เพื่อเอาไว้เวลาแบบพกไปไหนเงี้ย จะได้ไม่เสียงดังมากอะไรอย่างเงี้ย เวลาใช้หมดกินหมดนะ แล้วก็มาไว้อ่าทำเล็บตกแต่งเล็บ เออ เคยทำไหมนั่นแหละ เราทำประจำนะคะ แล้วก็ข้างในมันก็จะมี เอ่อซองกันชื้นนะ อันนี้รับประทานไม่ได้นะคะ ส่วนเม็ดของกาวเครือ เอ่อ มันจะเป็นแคปซูลลักษณะนี้นะ เขียวขาวนะคะ ก็ เดี๋ยวก่อนอื่นนะ เราก็มาดูก่อนว่าส่วนผสมของในหนึ่งแคปซูลน่ะเขาผสมอะไรเข้าไปบ้างนะคะ ก็เขาบอกว่าเป็นยาที่ผลิตมาจากสมุนไพรซึ่งเรา ทานเข้าไปแล้วมันก็ น่าจะปลอดภัยนะคะ ก็มีอย.เป็นของโรงพยาบาล อย่างน้อยเรากินเข้าไปแล้วก็รู้สึกมั่นใจ รู้ใช่ไหมยันฮีอยู่ตรงไหนอยู่ โรงพยาบาลยันฮีก็อยู่ตรงจรัญใช่ไหมคะ ก็คือก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าเรา ได้ยานี้มาจากการที่ว่าเวลาที่เพื่อนเราเป็นคนจีนนะคะ เขามาเมืองไทยอะไรเงี้ยเขาก็จะให้พาไปซื้อที่โรงพยาบาลยันฮี เวลาซื้อเขาไม่ได้ซื้อแบบว่ากระปุกหรือว่าสองกระปุกนะ เขาจะซื้อแบบเป็นโหลอะซื้อเยอะๆ แล้วทีนี้ เขาอะลืมเอากลับบ้าน เวลาเขากลับประเทศเขาลืมเอากลับ เราก็เลยแบบ เหมือนกับว่าเสียดายของอะมันมีอายุอายุใช้งานก็คือเดือนห้าปีสิบหกอะไรอย่างเงี้ย อีกสองปีกว่าๆเราก็ต้องทานให้หมดก็เลยเออมันเหลือก็คือมันมันมีเยอะแหละ เราก็เอาไปขายให้เพื่อนให้ญาติพี่น้องกันหมดแล้วนะคะ แล้วทีนี้เราก็เลยเหลืออยู่สองกระปุก เราก็เลยเออเอามากินลองดูซิเดี๋ยวอีกสองปีมันมันหมดอายุก่อน แล้วก็เราจะไม่ได้กินรู้สึกเสียดายมากๆเลยนะคะ ก็เลยเออกินซะหน่อย เรากินประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ถึงจะเห็นผลนะ คือสภาพร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ บางคนก็เห็นผลเร็วเห็นผลช้านะคะ กระปุกนี้ก็จะกินได้ประมาณ อ่า สามเดือนเนาะ เพราะว่ากินแค่วันละเม็ดนะคะ ทีนี้ ก็นั่นแหละ เอ มาดูส่วนผสมในหนึ่งแคปซูลนะคะเขาบอกว่ามีกาวเครือขาวอยู่ แปดสิบห้าจุดห้า มิลลิกรัม และก็ กระชาย หกสิบหกจุดห้า มิลลิกรัม ก้านพลู ยี่สิบแปดจุดห้า มิลลิกรัม ชะเอมเทศ เก้าจุดห้า มิลลิกรัมนะคะ ก็คือผู้ใหญ่วันละหนึ่งแคปซูลก่อนนอนนะ ส่วน กาวเครือเขาห้ามเด็ก และก็วัยรุ่นวัยหนุ่มวัยสาวรับประทานนะคะ แต่ทีนี้เขามันเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอายุมากๆแล้ววัยหมดประจำเดือนจะเหมาะมากๆเลย หรือว่าคนที่แบบว่าผอมแห้งแรงน้อยอะไรอะไรประมาณนั้นผิวพรรณไม่ค่อยสดใสอะไรเงี้ย ลองกินดูแล้วมันจะเห็นผลนะคะ ก็ แต่ว่าเราได้หยุดกินไปแล้วนะ คือเรากินประมาณเดือนครึ่งนะ เดือนครึ่งจริง เพราะว่า เดี๋ยวมาฟังดูว่าทำไมเราถึงหยุดกินนะคะ ก็จริงๆเราไม่ไม่ได้ไม่ได้ถึงวัยที่จะต้องมากินนะคะ ก็ยังมีฮอร์โมนเอสโตรเจนอยู่ก็ แต่ว่ากินแล้วมันส่งผลยังไง เดี๋ยวมาฟังกัน ก็คือ กาวเครือเนี่ยมันเป็นพืชชนิดหนึ่งที่อยู่ด้านล่างอยู่ใต้ดินใช่ไหมมันจะเป็นผลลูกใหญ่ๆ เราไม่แน่ใจว่าเขาเอาเนื้อของกาวเครือ หรือว่าเอา กาวเครือมันจะมียางสีขาวไงคะหรือว่าเอายางเขามาสกัด ยางสีขาวของกาวเครือมาสกัดเป็นแคปซูลตัวนี้เราอันนั้นเราไม่รู้นะคะ ก็แต่เท่าที่รู้ก็คือว่ากาวในในผลของกาวเครือเนี่ย บอกไปแล้วใช่ไหมเป็นพืชตระกูลถั่วที่อยู่ใต้ดิน ซึ่งในกาวเครือมันจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจน อยู่ค่อนข้างเยอะ แล้วฮอร์โมนตัวนี้มันจะอยู่ในวัยของผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์วัยหนุ่มวัยสาวค่อนข้างเยอะ ซึ่งถ้ารับประทานเข้าไปมากๆมัน คือเท่าที่หาข้อมูลมาเขาบอกว่าคือถ้าผู้หญิงเราอ่ะมีฮอร์โมนตัวนี้มากเกินไปอ่ะ เขาเคยเอาเอ่อ ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยไปทดลองให้หนูทานนะคะ ซึ่ง ให้รับรับเข้าไปมากๆเนี่ยหนูปรากฏว่าหนูตาย ซึ่งเขาก็เตือนอยู่แล้วนะคะว่าห้ามแบบว่า ห้ามรับประทานเกินกว่านี้นะ ก็คือว่าในฮอร์โมนเนี่ยก็เหมือนกับกลูต้ากินมากๆเนี่ยมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะกินมากๆมันก็ถึงกับตายได้เหมือนกัน ซึ่งเขาห้ามวัยหนุ่มวัยสาวกินเพราะว่าในในวัยหนุ่ม เอ๊ะเขากาวเครือก็คือว่าหนุ่มๆจะกินได้ไงได้ไหมกินเพื่อผิวพรรณหรือเปล่า แต่ว่าแน่นอนว่าในฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมันมันจะช่วยในเรื่องของแบบ เอ่อให้ให้ผู้หญิงที่แบบหน้าอกที่มันหย่อนคล้อยหรือเล็กๆให้มันตึงกระชับขึ้นนะคะ ซึ่งเรากินแล้วมันมันตึงมันเด้งมันดึงมัน is okay มากๆเลยไม่รู้จะพูดยังไงก็คือว่ามัน อ่าฮอร์โมนตัวเนี้ยมันจะไปช่วยเร่งเร่งในระบบ เอ่อฮอร์โมนในวัยผู้หญิงให้มันแบบ เอ่อให้มันให้มัน ให้มันเขาเรียกว่าอะไร ให้นมมันเด้งขึ้นก็แล้วกันนะเอาง่ายๆเลยก็คือนั่นแหละ ส่วน เอ่อผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือในฮอร์โมนตัวเนี้ยในกาวเครือตัวเนี้ย เอ่อในกาวเครือที่เขาเอามาสกัดในกระปุกเนี่ยก็คือว่าในหนึ่งเม็ดเนี่ยคอลลาเจนผสมอยู่อาจจะมีน้อยแต่หลักๆเลยกาวเครือก็คือว่ากินเพื่อ ให้นมมันมันเด้งมันมันตึงมันใหญ่ขึ้นนั่นแหละนะคะก็เขาถึงเตือนไงว่าให้กินถ้าเขาบอกว่าให้กินวันละเม็ดก็ควรวันละเม็ดอย่าไปสองเม็ดนะคะ ส่วนผู้ชายกินได้ไหมอันนั้นเราไม่รู้เหมือนกันก็ไม่มีญาติคนไหนแบบที่เป็นผู้ชายไปกินนะคะมันจะช่วยในเรื่องของผิวพรรณด้วยซึ่งที่เรากินตัวเนี้ยเราลดไม่ได้กินกลูต้าไม่ได้กินคอลลาเจนซึ่งกินตัวนี้อย่างเดียวก็เราอยากจะทดลองใช่ไหมล่ะก็เลยกินทีนี้ก็เดินเดินไปไหนคนก็ทักทำไมแบบผิวเธอเรียบขึ้นแบบผิวพรรณเธอดูสดใสดูมีน้ำมีนวลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออก็คงน่าจะเป็นเพราะตัวนี้แหละ เอ่อข้อดีของมันก็คือเลยอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้แบบผิวพรรณเราดีใช่ไหมเอ่อผิวที่แบบเป็นกระเป็นฝ้าลดน้อยลงนะก็เหมือนกินคอลลาเจนแหละผิวจะเรียบขึ้นประมาณนั้นและสิ่งสำคัญเลยก็คือว่านมเราใหญ่ขึ้นโอเคแต่ที่เราต้องหยุดกินเนื่องจากว่า คือตูดเราใหญ่อะนึกออกป่ะมันเหมือนกับย้อนวัยตอนไปเป็นสาวๆก็คือแบบ ตอนที่เราเป็นวัยรุ่นอะนึกออกไหมสะโพกเราใหญ่ขึ้นคือเราเป็นคนเวลาอ้วนขึ้นนี่นะคะมันจะลงข้างล่างหมดเลยก็คือต้นขาสะโพกแบบ หน้าท้องเป็นคนไม่มีหน้าท้องแหละแต่ว่าสะโพกเราอะใหญ่สะโพกผายออกเราก็เลยเออหยุดกินก็คือว่าคงจะเป็นเพราะว่าเราแบบว่าเจริญอาหารคือกินแล้วมันอร่อยอะกินอะไรก็อร่อยไปหมดแบบ เอ่อกินอิ่มนอนหลับพักผ่อนแบบมันมันหลับสบายอะขับถ่ายง่ายอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละก็คือแบบเหมือนกับว่ามันกินอะไรก็อร่อยอะเออมันก็เลยแบบว่าเออมันในในนี้เขาก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นยาบำรุงใช่ไหมคะมันก็เลยเออ เหมือนกับบำรุงร่างกายสำหรับคนที่แบบว่า ผอมๆแบบผิวพรรณหย่อนคล้อยขาดคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยกินให้มันแบบว่าดูแบบสดใสเปล่งปลั่งเหมือน ย้อนวัยเหมือนตัวเองไปเป็นสาวๆมันกระชุ่มกระชวยอย่างอย่างบอกไม่ถูกแหละคือ ต้องต้องมาชั่งน้ำหนักกันเอาเองนะว่าเราจะกินเพื่ออะไรให้มันอ้วนขึ้นให้มันนมมันใหญ่ขึ้นหรือว่า มันอย่างที่บอกแหละมันเหมาะสำหรับคนที่ผอมๆจริงๆซึ่งเราไม่ใช่แบบเราเป็นประเภทแบบเออ นั้นอ้วนง่ายอยู่แล้วก็เลยเออจำเป็นต้องหยุดกินฉะนั้น เออ ก็จะเก็บไว้แล้วกันผอมเมื่อไหร่หรือว่ารู้สึกไม่สดชื่นผิวพรรณไม่ดีเมื่อไหร่เราค่อยกลับมากินสิ่งนี้ก็แล้วกันนะคะอีกอย่างหนึ่งที่เรา อีกอย่างหนึ่งจะบอกว่าที่เราชอบเพราะอะไรคือพออายุเรามากขึ้นประจำเดือนเราจะน้อยลงไม่เหมือนตอนเป็นสาวๆใช่ไหมคะ เอ่อตอนแรกก็ประจำเดือนเรามาแค่หยดสองหยดพอกินอันนี้ประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะเดือนกว่าๆประจำเดือนเรามาสองรอบแล้วก็มาเยอะเยอะเหมือนตอนเป็นสาวๆนะคะก็เหมือนกับเลือดลมมันดีแต่มีสิ่งหนึ่งที่เราไม่ชอบก็คือว่าเราสังเกตตัวเองว่าเรากินตัวนี้ เราจะหน้ามืดบ่อยแล้วก็แบบ เหมือนจะเป็นลมอะแต่ว่าพอเติมน้ำตาลน้ำตาลเข้าไปก็ไม่ไม่รู้สึกอะไรแล้วก็เหมือนกับเหมือนคนเป็นโรคความดันนะคะก็เคยแบบมีผู้ใหญ่บอกมาเหมือนกันถ้ากินตัวเนี้ยเหมือนกับเขากำลังปรับสมดุลปรับฮอร์โมนในร่างกายของเราในช่วงแรกๆนะคะว่า คือถ้าเรามีโรคประจำตัวอะไรมันจะแสดงออกมาก่อน มันจะเผยออกมาให้เราเห็นก่อน แล้วหลังจากนั้นพอเขาปรับความสมดุลแล้ว มันก็จะหายไปเองนะคะ ก็คือเราไม่ชอบอ่ะ ก็คือแบบเวลายืนขึ้นเร็วๆ เราจะหน้ามืดมาก เราก็เออหยุดกินดีกว่า คงจะแบบมันไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ ก็ประมาณนั้น หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันแล้วกันนะ ก็หาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ อย่าเชื่อเราอย่างเดียวนะคะ ก็นั่นคือผลที่เรากินแค่นั้นแหละนะ คนอื่นกินอาจจะไม่ได้เป็นเป็นอย่างที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าซื้อส่งนะ ถ้าไปซื้อที่ยันฮีหรือว่าตัวแทนกับ แล้วแต่แม่ค้า แต่ละคนจะขายราคาก็ไม่เหมือนกันนะ ถ้าไปซื้อที่ยันฮีมันก็จะได้ถูกใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเขาจะมีราคาขายส่งขายแบบว่าที่โรงพยาบาล ถ้าซื้ออันเดียวสองอันมันก็ต้องแพงอยู่แล้ว ถ้าซื้อแบบเยอะๆมันก็ต้องถูกใช่ไหมล่ะ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะชอบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ส่วนใครจะถามอะไรให้ไปถามใน Facebook นะ ถ้าถามด้านล่างวิดีโอนี้เราไม่ได้ตอบให้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ลิชา
<laughs>